เจมมึงจะดาวน์โหลด Camtasia Studio 8 ใช่ปะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเน็ตมันช้า รอแป๊บหนึ่ง เออเนี่ย เอ้า เนี่ยมึงดาวน์โหลด Camtasia Studio 8 นะเว้ย เออเนี่ยแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ให้มึง เนี่ยมึงคลิกอันนี้ไปเลยเนี่ย เออ เดี๋ยว มึงก็คลิกตรงนี้ คลิกดาวน์โหลด แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ให้มึง แล้วรอก่อน เดี๋ยวมันจะขึ้น IDM ให้มึง เออเนี่ย มึงก็คลิกไปเนี่ย เออ แล้วมึงก็เปิด มันจะขึ้น Softonic นะเว้ย มึงจะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ ไม่สำคัญเนาะ กด Escape ไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันจะขึ้นแท่นดาวน์โหลดตรงนี้ นี่ ตรงนี้ เออ 250 กว่าๆมั้ง ประมาณ 260 MB อ่ะ แค่นี้แหละ เนี่ย มึงดาวน์โหลดมาเนี่ย มันจะอยู่ในไฟล์เนี่ย ไหนวะ เก็บไว้ไหนก็ไม่รู้วะ น่าจะอยู่แถวนี้นะ มึงจะเอาไปไว้ไหนก็ได้ไฟล์อ่ะ อ๋อรู้แล้วอยู่ไหน มันอยู่นี่ เออ นี่อยู่นี่ อยู่นี่ เนี่ย เออ เนี่ย มึงจะได้ไฟล์นี้มา เนี่ย มันขึ้นแบบเนี้ย ให้มึงกดไปเรื่อยๆเฮ้อะ แล้วมึงก็มาติดตั้งเนี่ย ผมกลัวมาไว้ตรงนี้ แค่นี้แหละ พูดซะยาวเลย